ของผู้บริหารนะครับโรงพยาบาลภูมิพลนะครับก็มีการแถลงยืนยันความโปร่งใสในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้าโดยก็ยอมรับนะครับว่ามีความผิดพลาดจากระบบการลงทะเบียนแล้วก็ขออย่าโยงวัคซีนเป็นการเมืองนะครับพร้อมกับขอโทษบุคลากรที่ทำให้เกิดความไม่พอใจนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะมีความคืบหน้ามาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับเจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศก็ชี้แจงถึงการบริหารจัดการวัคซีนไฟเซอร์ให้บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลครับหลังเกิดข้อกังขาในสื่อสังคมออนไลน์เนื่องจากเกิดปัญหาการสื่อสารในองค์กรระหว่างผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านหน้านะครับโดยพร้อมยืนยันนะครับว่าไม่มีการจัดสรรวัคซีนให้ วี ไอ พี เป็นกรณีพิเศษครับและไม่มีการคาดโทษใครที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทั้งนี้ครับก็ไม่อยากให้โยงเป็นวัคซีนการเมืองนะครับหรือว่าไปโยงกับรัฐบาลครับ
ถามว่าเสียใจไหมเราเสียใจนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ทำให้ชื่อเสียงของเราเนี่ย นะครับ เเสียไปโดยที่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงจากที่ที่เรารับทราบนะครับ วันนี้เราต้องรีบมาแถลงเพื่อที่จะทำให้ข่าวพวกนี้มันจบลงนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องของวัคซีนการเมืองที่จะมาอิงกับพวกเรามาตีเราแล้วแต่กระทบกับรัฐบาล เราอยากให้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นภายใน แล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาในส่วนที่เราเกิดขึ้นอาจจะเรื่องของ เอ่อ communication gap นะครับที่เกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขใน
ขณะที่พลอากาศตรีหญิงอริสราสุขเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลก็บอกนะครับว่ามีปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนในระบบฐานข้อมูลที่ต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับแต่ยืนยันว่าไม่มีการสวมสิทธิ์รายชื่อในการเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์อย่างแน่นอนโรงพยาบาลภูมิพลครับได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์จากกรมควบคุมโรคแล้วสองครั้งนะครับครั้งแรกได้มา หนึ่งพันแปดร้อย โดสครับและวันนี้ได้รับอีก หนึ่งพันเก้าร้อย โดสครับรวมแล้วก็ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย โดสด้วยกันนะครับ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าประมาณ สามพัน คนในจำนวนนี้ครับมีบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้ารับวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มสามจำนวนหกร้อยคนด้วยกัน ส่วนวัคซีนที่เหลืออีก สองพันสี่ร้อย คนครับก็จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่สามซึ่งก็เป็นกลุ่มที่ได้รับวัคซีนซีโนแวคครบสองเข็มแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็มีการเรียงลำดับไปจนครบถ้วนโดยบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกคนทุกตำแหน่งของโรงพยาบาลจะได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์อย่างแน่นอนครับซึ่งก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ธุรการช่างแล้วก็แม่บ้านด้วยนะครับ